จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอ รักเธอ ประเทศไทย
อยากจะเรียนแชร์ข้อมูลคือเรียนก็ติดตามเรื่องนี้นะคะเอ่อเรียนได้ทราบจากสื่อมวลชนนะคะตัดข่าวไว้เลยฮะส่งออกน้ำมันไปพม่าผ่านระนอง สิบแปด
ค่ะ
บาทต่อลิตร แล้วที่เราใช้แพงเรียนอยากจะเรียนที่ประชุม
น้ำมันสำเร็จรูปใช่ไหมคะ
น้ำมันสำเร็จรูปค่ะแล้วก็อยากเรียนที่ประชุมนะคะราคาหน้าโรงกลั่นกำไรไปแล้ว
ค่ะ
สี่ถึงห้า บาทหนึ่งนะคะเอกชนนะคะอันที่สองกองทุนน้ำมัน หนึ่งถึงเจ็ด บาทนะคะโดยเฉพาะ เก้าสิบห้า เนี่ยสี่บาทถึงเจ็ดบาทนะคะราคาการตลาด ห้า บาทนะคะ ทั้งหมดแล้ว สิบเจ็ด บาทแล้วที่นี่นี่เป็นภาษีเออไม่ใช่ภาษีนะได้เอกชนได้ต่างๆนะคะแล้วก็ภาษีเข้ารัฐอีกประมาณ สิบ บาทนะคะรวมๆกันทั้งนั้นทั้งนั้นก็คือว่า ยี่สิบเจ็ด บาทแล้วคือคือคือ เอ่อราคาที่ไม่ใช่เนื้อเนื้อน้ำมันนะคะอันนั้น
ค่ะ
ค่ะเป็นราคาแพงที่อยากจะให้ประชาชนรับทราบว่าทั้งหมดที่เราจ่ายจ่ายลิตรหนึ่งเนี่ยสิบกว่าบาทนี่ไปเบี้ยใบรายทางแล้วกองทุนเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะค่ะขอบคุณ
ก็ ค่ะ ค่ะ ก็สรุปว่าราคานั่งโรงกลั่นประมาณยี่สิบสองแล้วเราซื้อสี่สิบกว่านะคะครึ่งหนึ่งนะคะเหลือเท่าตัวจากนั่งโรงกลั่น
จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอ ประเทศไทย